ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ถ้ำผาตันหรือถ้ำกบหรือถ้ำพี่แนงนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่แนงฝันต่องวดอีกแล้วนะครับพี่แนงนะครับมาช่วยตีความฝันพี่แนงให้ได้นะครับเพราะพี่แนงก็ฝันแม่นเหมือนกันแต่เราตีความฝันไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยเป็นอ่ะสวัสดีครับพี่แนงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะ
ครับ
วันนี้ก็ต่องวดแล้ว
ครับ
เห็นว่าพี่แนงฝันอีกแล้ว
ก็ ครับฝันแล้วฝันเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ฝัน
ครับ
ฝันว่ามีคนที่บ้านน่ะเขามาซื้อลอตเตอรี่เขาเดินมาซื้อลอตเตอรี่แล้วเขาบอกว่ามีสามศูนย์สามไหมบอกมีเลขเพิ่งเอามาเนี่ยแล้วเขาเขาก็มาซื้อลอตเตอรี่ทีนี้เขาเขาบอกว่านู่นไปดูหนูตรงนั้นน่ะหนูเยอะมากเลยเขาว่าว่ามือกันนอกนอกกันตอนปรงทมอเออทางก็เดินไปดูหนูเต้มันอยู่กับแม่มันก็เลยเอามีดกรีดยางนะไปไปเกาะเกี่ยวมาแล้วก็ตีหัวเกาะตีแล้วก็ตีหัวตีหนูได้ได้มาสามตัวทีนี้ก็พอหิ้วหนูหนูมาแล้วก็คิดในใจโอ้ไปนั่งสมาธิแท้ๆจังไปทำบาปเลยโอ้เราไม่น่าเลยไปทำไปทำบาปไปแล้วไปตีไปตีหัวหนูก็สะดุ้งตื่นมา มากรีดยางนาฬิกามันปลุกพอดีก็สะดุ้งตื่นมาพอดีเลยก็ฝันอยู่แค่นั้น
ไม่เคยฝันว่าตีหนูอย่างนี้ไม่เคยฝัน
ไม่เคยฝัน
ปกติพี่แนงตีไหมตามธรรมดาเนี่ยตีไหม
แต่ก่อนยังไม่นั่งสมาธิตีอยู่ไปยิงอยู่อะไรอยู่แต่ตั้งแต่นั่งสมาธิก็ไม่ไม่ฆ่าสัตว์ตั้งตั้งจิตอธิษฐานไว้ในใจตัวเองว่าจะไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนสัตว์ทุกชนิด
เคยเคยตีไก่ตีโน่นนี่นั่นเคยไหมทุกวันนี้ไม่เคยเลย
ไม่เคยแม้แต่ยุงกัดก็ยังไม่ตีเลยยุงกัดก็เป่าให้มันออกไป
โอ้ อันนั้นยุงกัดหน้าผากนะพี่
<laughs> ก็จะ
เออเขยาเยา
ครับถ้าถ้าเป็นยุงกัดก็จะเป็นตัดตัดเอาครับถ้าไม่ตีกรีดยางก็ยุงกัดก็ถ้ากัดตะแขนก็เป่าเป่าออกมาก็เอามือปัดปัดออก
แต่เรา โอ้ขนาดนั้นเลยตัวเนี่ย
ครับ
อืม
ก็ในความฝันก็ยัง
ทิศพันก็ปัดเหมือนกันปัดแบบปัดเป่าปัดแบบแรงๆนิดนึง
<laughs> แรงๆนิดนึง
นี่คือ
แต่ว่าก็ยังก็ยังเผลอบางทีเราก็จิตยังไม่พอยังไม่นิ่งพอก็ยังเผลอตบมันมั่งบางทีไปกัดเผลอตบไปโอ้ตายแล้วยุงโดนมันอีกตายแล้ว
ครับก็มาอยู่ถ้ำทราบข่าวว่าพี่แนงเนี่ยไปหาปู่คำแสนที่ผ่านมาบอก
ครับ
ไปเป็นไงบ้าง
เอาไปเมื่อวันหวยก่อนหวยออกพาลูกชายไปเรียกขวัญไปหาปู่คำแสน
อืม
ก็ไปให้ปู่คำแสนผูกแขนให้เรียกขวัญให้กับลูกชายชายคนกลางเอาไปก็นั่นแหละไปหาโกนหวยออก
ครับ
โกนหวยออกสองวันมั้ง
ก็เข้าไหม ก็ถูกเลขเหมือนเดิม
ครับ อันนี้ก็ถูกก็แม่บ้านก็ถูกอยู่ซื้อได้ลอตเตอรี่มาใบหนึ่ง
อืม
งวดที่ผ่านมาก็ได้ลอตเตอรี่เลขหน้ามาใบหนึ่ง
วันนี้ได้ทั้งลอตเตอรี่ได้ทั้งเต็งโต๊ดหวยหมดเลยบนล่าง
ทางหวย ครับ ครับ
อ๋อ
แต่ว่าซื้อไม่เยอะก็ซื้อ ห้าบาทสิบบาท <laughs> ซื้อไม่เยอะ
ไม่เคยซื้อเยอะ
ครับ
อ๋อ
นี่ก็
ครับ อ่ะมาตีความฝันดีว่าต่อฮะความฝันเป็น
ครับ อันนั่นแหละฝันว่าคนที่บ้านน่ะ คนชื่อวิงที่บ้านน่ะเขามามาแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมาซื้อลอตเตอรี่เขา ถามว่ามีสามสามศูนย์สามไหม ไอเราก็ไปหาแต่สามศูนย์ให้เขาบอกนี่ไงสามศูนย์บอกไม่ใช่เขาหาสามศูนย์สาม ก็บอกโอ้มีมีมีนี่ไงก็เลยไปดูหลักศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามโอ้นี่ไงสามศูนย์สามมีอยู่สามศูนย์สามนี่เขาก็บอกว่า ไปดูหนูตรงตรงแต่ในความฝันน่ะมันอยู่ในรูหินในที่นี่แหละในถ้ำฝั่งนู้นน่ะ ที่เราเคยไปที่ว่ามีรูบึ้งตรงนู้น
ครับ
เพราะว่าหนูอยู่ตรงนั้นแหละก็เดินไปดูหนูเต็มเลยก็เอามีดกรีดยางซื้อถือมีดกรีดยางไปสองเล่ม ก็ไป แย่เคียวมาก็บอกโอ้มีดกรีดยางโดนหินเสียมีดหมดไปเกี่ยวมาแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ตี
อืม
ได้มาสามตัวก็หิ้วมาว่าจะมาทำให้แม่บ้านกินเพราะว่าเขาชอบกินหนูอะไรเงี้ยชอบผัดหนูผัดอะไรก็หิ้วมา พอหิ้วมาได้สักพักคิดในใจโอ้เราไม่น่าเลยไปนั่งสมาธินั่งสมาธิแท้ๆก็ยังไปยังไปไปเบียดเบียนสัตว์ยังไปตีหนู มาแล้วบาปอีกแล้วเพิ่มความบาปของเราให้ให้อีกแล้ว เอาไปตีหนูก็หนูก็ ถ้าตีหนูก็หนูก็หนึ่งเนาะ
ครับ
ถ้าผมตีแต่ก็ให้แฟนๆ เอฟ ซี ช่วยตีด้วยว่าผมก็ตีเลขไปเก่งผมตีหนูก็หนูก็ว่าหนึ่งถ้าสามตัวก็ตีหัวหัวผมก็ตีห้าก็ห้าสาม ก็ตี ห้าหนึ่งสามอะไรนะห้าสามหนึ่ง ตี
อืมก็คือตีความฝันไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องเป็น
ครับ ก็เขาก็ทีนี้ก็
อืม
ในความฝันนั่นแหละว่าตีหนูเสร็จแล้วก็ได้ไป ที่ไหนที่หนึ่งอ่ะ ว่าถ้าจำจำไม่ผิดน่าจะเป็นโรงพักโรงพักดมแต่มันคล้ายๆตรงนั้นแหละคล้ายๆโรงพักดมที่ว่าผมเคยไปไปขายลอตเตอรี่ตรงนั้น
อืม
ก็ว่าว่าขึ้นไปข้างบนแต่ ขึ้นไปไปเขียนอะไรสักอย่าง แต่มันไม่ใช่เขียนว่าเรื่องคดีความเขียนเหมือนเหมือนเขียนว่าจะถูกเลขถูกรางวัลอะไรสักอย่างไปแจ้งความอะไรสักอย่างไป เขียนเขียนในข้างในนั่นน่ะเขียน ก็ว่าโรงพักเนาะปกติหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ ตีโรงพักก็
อืม
ตีเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งตำรวจตีเป็นเลขตำรวจ
คือตี ตีง่ายแท้หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับก็ว่าไปโรงพักก็ว่าตำรวจไปคุยกับตำรวจก็ตีหนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นเลขของตำรวจเลย แล้วก็
ตีเป็นแบบนี้เลย
ครับ นั่นแหละฝันว่าตีหนูเสร็จแล้วก็ไปไปนั่นแหละ
ครับตีเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
ไป ครับแล้วก็ความฝันก็ ถ้าเขามาซื้อเลขก็สามศูนย์สาม แล้วก็ ผมก็ตีหนูก็ตีเป็น หนึ่ง แล้วก็หัวก็ห้า หนูก็สามตัวก็ตีเป็นสาม
ครับ ปกติฝันแบบนี้ ก็อันนี้ตรงงวดเลย
ครับเขาจะมาบอกงี้ตั้งงวด อย่างงวดที่แล้วก็ฝันว่า ราหูลงแต่ว่าใบเลขไม่ถูกแก้ไม่ถูก ราหู
ราหูลง
ครับ ราหูก็ห้าแล้วแต่ว่าตีเลขไม่เป็น
ราหูก็ห้าเนาะ
ครับ
อ๋อ
ตีเลขไม่เป็น ราหูมาบอกว่าท้อง
ครับ ก็บางทีก็ยังว่าเนาะตีความฝันนะอย่างพี่แนงก็ตีไม่ค่อยเป็นก็ เอฟซีช่วยตีความฝันด้วยนะครับ
ครับ จะตี
ช่วยกันนะครับ นะก็แต่ว่าฝันแม่นไหมแม่นแต่ว่าตีความฝันไม่เป็น นะครับแล้วก็สรุปตัวเลขนะพี่แนงถ้าเขียนไว้ลองเขียนเอฟ
ครับ ก็
ซี ดูเผื่อเผื่อเป็นแนวทางไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเนาะ
มันก็ ตี ไม่เยอะนะครับตีมีแค่นี้
ตีเป็นแค่นี้เอาเขียนไว้ละ
ครับแต่ว่าไอ้หนึ่งเก้าหนึ่งไม่ได้เขียนไอ้นี่หนึ่งเก้าหนึ่งเขียนอยู่
หนึ่งไม่ได้เขียนมาเขียนอ๋อห้าสามหนึ่งได้เขียนเขียนแต่
ครับ ห้าสามหนึ่งไม่ได้เขียนเขียนแต่ สามศูนย์สามแล้วก็หนึ่งเก้าหนึ่ง
สามศูนย์สามนี่เป็น
เลข เป็นเลขเขาฝันมาซื้อลอตเตอรี่
ฝัน อันนี้ฝันเราซื้อลอตเตอรี่
ครับเขามาซื้อเขามาซื้อเลข ว่าเลขยังยังเหลืออยู่เต็มแผงแล้วก็เขามามาถามมาเลขตัวนี้
อ๋อ ครับ
เลขตัวนี้เลย
ธรรมะ
กันแล้วก็เสร็จแล้วก็ว่าไปตีหนูตีหนูเสร็จก็ไปไปที่โรงพักนะไปก็เลยตีว่าหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งคือตีเลขง่ายเกินเนาะ
ครับ ครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเลย
หนึ่งเก้าหนึ่งเลยว่าเห็นตำรวจ
โทรแจ้งด่วนไหมเนี่ย โทรแจ้งด่วนสายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งโอ้เนาะ
ครับ ครับ
โทรด่วนหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
สายด่วนสายสถานีตำรวจตีง่ายมากเลยนั่นแหละ
ถ้า ถ้าเป็นเลขนี่ก็จะเขียนให้เป็น ถ้าตีเป็นห้าหนึ่งสามนะตี
ห้าหนึ่งสามอืม
ครับเดี๋ยวเขียนให้ดูเอาเขียนเทียนนะเขียน
เพิ่ม เอาเทียนเขียนก็ได้เอาเขียนติดไหม
ติดอยู่ครับ
ประวัติศาสตร์เอาเทียนเขียนเขียนเลขเพราะว่า
ครับ
ปากกาไม่รู้อยู่ไหน
ปากกาไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หลวงปู่ขอที่เทา ทำเลขหน่อยเด้อ
อันนี้เลขของที่เท่าหลวงปู่เอา
ครับ
โอ้โห
อืม
เอาแบบนี้เลยบอก
ครับ อ้าวนี่นะครับ
โอ้โห ดูมันจะขลัง ที่เท่าปู่โอ้นี่
ครับ
นี่ฮะ
ได้แล้ว
ได้เลยเนี่ยเอาที่เท่าเขียนตัวนี้ อ่า ไม่ใช่ธรรมดาเออนี่
เลขก็เป็นเป็นอย่างนี้เลย
เลขเป็นอย่างนี้เลยห้าสามหนึ่ง
ครับ
ห้าสามหนึ่งอันนี้คือห้าสามหนึ่งหรือฝันเป็นไงพี่เนี่ย
ฝันว่าตีหัวหนู
หัวหนูโอ้หัวเป็น
ครับ หัวก็ห้า
ห้า
ครับหนูก็สาม
ถ้าเป็นหกได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหัวผมก็ตีง่ายๆว่าแล้วแต่แฟน เอฟ ซีว่าจะตีแบบไหนอ่ะหนูผมหนูผมก็ตีเป็นหนึ่งหัวก็ห้า
เอฟ ซี ครับ
แล้วก็ได้มาสามตัว ตีตีหนูได้หนูหนูแพรงหนูพุกหนูใหญ่ๆนะ
เป็นหนูตัวใหญ่เลยใช่ไหม
ครับหนูตัวใหญ่เลย
ครับ
อาจจะเท่าแขนนี่แหละได้มาสามตัว ก็ตีเป็นห้าสามหนึ่งตีง่ายๆผมผมตีเลขตีตีแบบว่า ยังไงล่ะตีไม่ค่อยเป็นก็ตี
ครับ
ง่ายๆเอา
นี่ครับตีแบบง่ายๆนะครับพี่แนงแล้วก็ ท่านใดที่ตีเลขเป็นก็ช่วยตีนะครับก็ความฝันเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นความฝันต่องวด
ครับ
แล้วก็ได้ไปหา คือตรงนี้ครับปู่คำแสน
อาปู ครับ
ตรงนี้เป็นสถานที่ปู่คำแสนมาเปิดโชคเปิดดวงให้
ครับ
ปู่คำแสนว่าอะไรบ้างนะเกิดตอนที่พี่แนงไป
ก
ท่าน็ว่าที่นี่เป็นไงบ้างเห็นว่าท่านบอกว่าถ้ามีโอกาสจะ
จะมาที่นี่
จะมาที่นี่
ครับ เพราะว่าจะมาจะมาวันไหนก็ยังไม่รู้
โอ้ ยังไม่รู้
ยังไม่กำหนดการว่าวันไหน
แต่ท่านยัง
แต่ปู่บอกว่าจะมาอยู่จะมานั่งปรกอยู่ แต่ไม่รู้ว่าวันไหน ก็ยังไม่ยังไม่ระบุวันที่
อืม ท่านยังไม่บอกวันที่แต่ว่าท่านอยากจะมา
ครับ ครับ
ครับเห็นว่า มีคนโทรมานะครับอยาก อ่ามาที่นี่แต่ก็ลำบากมากเนาะทางมา
ครับ ทางจะมายากหน่อย
ถ้ามาผมจะหาไม่เจอหรอกไม่ถูกหรอก
แล้วก็ <laughs>
การ ทิศพันธ์มาบ่อยก็ยังหายากมากเลย
เออ <laughs>
เพราะมันต้อง
ครับ ครับ
ลุย
ลุยหน่อย
สวนยางลุยป่า
หน้าแล้งอย่างนี้ก็ เข้า
ไปยังชั่ว
ง่ายหน่อย แต่ถ้าหน้าฝนนี่ก็ยากเลย หน้าฝนนี่ก็ลำบากเลย ถ้าเป็นหน้าฝน
หน้าฝนก็มาลำบากแต่หน้าแล้งเนี่ยพอมาได้
ครับ พอมาได้อยู่แต่ว่า รถเก๋งนี่ก็แนะนำเลยว่าจอดไว้ข้างนอกดีกว่า
รถเก๋งไม่ได้นะครับรถผมยังมาไม่ได้เลย
<laughs> แต่รถกระบะก็ยังพอคลืบคลืบคลานรถเก๋งก็มาได้ แต่ว่าต้องคลานหน่อยต้องคนขับเซียนๆหน่อยค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
รถกระบะยังยากเลยต่ำๆนี่มาไม่ได้เลยเพราะมันหินเนาะ
ครับได้อยู่ นะ ครับ มันเป็นหินตรงนี้มันเป็นหินเป็นลานหินหมดเลย ทางตั้งแต่ทางมาเป็นลานหิน หิน เพราะว่าทางเข้ามามันก็ลำบากยากหน่อย
ครับก
อืม็
อ่ะเป็นความฝันเนาะคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
ก็ปู่ก็จะมาเปิดโชคเปิดลาภให้ถ้าปู่มาอาจจะขลังกว่านี้อีกเนาะ
ครับ
ครับ เห็นว่าพี่แนงนะครับแต่ ถ้า เอฟ ซี ถูกเลขมีหลายคนที่โทรมาอยากโอนบัญชีให้เนี่ย เพียงพี่แนงบอกว่าไม่ต้องโอนให้เพราะว่าอยากให้ไปทำที่อื่นมากกว่า
ครับ ถ้าจริงๆผมนะ จริงๆนะพูดออกจากใจเลยว่าไม่ต้องโอนให้หรอกครับว่าถ้า จิตศรัทธาจริงๆไปช่วยทำบุญดีกว่าทำบุญแล้วก็นึกถึงแล้วก็ ผมก็ได้บุญแล้ว ทำบุญไม่ต้องมาทำที่วัด อาจจะไปซื้อขนมแจกตามโรงเรียนจำ หรือว่าไปสร้างห้องน้ำให้วัดอะไรที่กันดารกันดารวัดป่าวัดอะไร ขาดอยู่เยอะวัดนะผมขายลอตเตอรี่เห็นแต่วัด บางพื้นที่พระ อยู่แค่รูปเดียว ก็ลำบาก บางวัด บางโรงเรียนก็เด็ก บางโรงเรียนก็ไม่มีขนมจะกินเลย
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ของบ้านบ้านเราเนาะมัน ขัดสนกันเยอะ ตามหมู่บ้าน ถ้าจริงๆถ้าใครจิตศรัทธาทุกเลข
ถูกเลข ครับ อ๋อ
ถ้าว่าจะถ้าจะโอนตังค์ให้ให้ก็ไม่ต้องโอนหรอกครับไปช่วยไปทำบุญดีกว่าผมแนะนำว่าทำบุญคนที่จะโอนให้ก็ได้บุญ คนที่ได้ยินก็อิ่มบุญด้วย
คือเห็นว่าถ้าโอนจะรับเงินแล้วเลขมันจะไม่แม่น อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
บางที่ก็
บางทีก็บางทีก็ผมก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เพราะว่า เงินเงินผมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากได้กับของใครนะอยาก
ที่ถูกเลข
ครับ <chuckles>
เพราะว่าเปิดอันนี้คือให้ด้วยใจให้ด้วยแบบ
ครับ
คติความฝันนะครับจะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้เนาะ
มีความฝัน ครับ
เพราะฉะนั้นก็เห็น เอฟ ซี ก็อยากจะโอนมาช่วยอยู่แต่ว่าเห็นพี่เน่งบอกว่า เอาไปทำบุญไม่ใช่ว่าไม่อยากรับแต่ว่า
อยากรับอยู่แต่ว่า <laughs> เห็นคนอื่นเขาลำบากกว่าผมเยอะ
ครับ
ครับ เอ่อว่าคนเห็นผมไปขายลอตเตอรี่ก็เห็นคนทุกข์คนยาก เยอะสงสารคนอื่นมากกว่า
ทำไมพี่เน่งไม่รับเงินเห็นว่าหลวงปู่สวงท่านไม่รับเงินหรือเปล่าว่าเป็นสายหลวงปู่สวง
ครับ ก็เป็นของหลวงปู่หลวงปู่ตามที่ว่าเคยเห็นเคยได้ยินมาหลวงปู่แกไม่ไม่รับปัจจัยไม่รับทรัพย์สินไม่รับอะไรเลยก็ได้มาแล้วก็ จะโยนเข้ากองไฟมั่งโยนตามถนนมั่งโยนตามต้นไม้มั่งอะไรมั่ง หลวงปู่สวง ก็แกก็ไม่ไม่รับเงิน ให้ถวายมาแล้วก็แกก็จะโยนใช้กองไฟ เคยได้ยินแต่ว่า แกพูดว่าจะเอาทำไมตังค์นั้นเป็นเป็นตังค์ของเขาเป็นของของเขาไม่ใช่ของเรา แกไปเอาเลย เคยได้ยินแต่พูดอย่างนี้กัน
ครับหลังจากนั้นก็พี่แนงก็เหมือนกัน
ครับ
อืมก็อยู่ตามพอเพียงเนาะ
เออ ครับ
ครับ เอฟ ซี ที่ อ่า ถูกเลขถูกหวยกับพี่แนงไม่ต้องกลัวแล้วเนาะเพราะว่าพี่แนงก็ไม่ได้
ครับ
ในเรื่องของ ใช่ว่าบอกหวยเพื่ออยากได้เงินทองไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ <chuckles>
อันนี้คือ เอฟ ซี อย่าเข้าใจผิดเด้อนะครับ
ครับ
สายบุญหลวงปู่สวงนะครับโอ้ บางทีเห็นบอกเลขบอกหวยเขาก็อยากได้เงินถูกเลขก็อยากให้ เอฟ ซี โอนเงินให้นี่คือ สำหรับ พี่แนงหรือถ้ำพี่แนงหรือสายหลวงปู่สวงนี่จะไม่มี
ครับ
อย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าถูกจริงๆนะครับถูกลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งก็อยากให้ไปทำบุญที่อื่นก็ได้นะครับไม่
ครับ
แต่ถ้าเขาอยากสร้างจริงๆอาจจะซื้อเป็น อ่า
รูปเหมือน
รูป เหมือนหลวงปู่
รูปเหมือนหลวงปู่
รูปเหมือนพญานาค
ครับ
ให้ซื้อมาเลยอย่างนี้ดีกว่า
ครับ ซื้อมาเงินได้ไหว้ด้วยกัน
มาไหว้ด้วยกัน
ครับ
ชอบแบบลักษณะอย่างนั้นไหมพี่แนน
ครับ
อาจจะเป็น
คือว่า แบบนั้นมากกว่าเพราะว่าเป็นปัจจัยเป็นเงินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่สบายใจมากกว่าถ้า นอกจากว่าเดี๋ยวว่าถ้าผมถูกถูกเลขถูกอะไรถูกรางวัลเยอะๆแล้วผมก็จะประกาศอีกทีนึงว่าผมจะทำบุญแล้วก็ตอนนั้นจะให้บริจาคมาช่วยกันทำบุญดีกว่าถวายพระดีกว่า
โอ้ก็คือถ้ามีโอกาสทำบุญจัดบุญครั้งยิ่งใหญ่
ครับ
อาจจะเป็นฉลองหรือทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ครับอาจจะ ทำบุญให้หลวงปู่สวงอะไรเงี้ยอาจจะทำเหรียญแจกรุ่นอะไรเงี้ยรุ่นถ้ำตรงนี้อะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
สักวันหนึ่งแล้วก็ถ้าตรงนั้นจะ
ขอ
ขอจะพูดอีกทีหนึ่งตรงนั้น
คือขอคือขอบริจาคในการในใน มามาเป็นค่าสวดพระอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ค่าสวดพระแล้วก็ถวายให้พระบางทีก็จะนิมนต์พระวัดป่าตรงนั้นมารูปหนึ่งวัดป่าตรงนี้มารูปหนึ่งสร้างห้องน้ำสร้างอะไรให้ วัดตรงนั้นไป สร้างเป็นห้องน้ำบางบางวัดก็ห้องน้ำก็เข้ายาก เพราะว่าบาง
อืม
บางพื้นที่ห้องน้ำนี่ก็ คิดถึงว่าคนอ้วนเนาะไปเข้าห้องน้ำตามวัด ก็ลำบาก คิดเพราะว่าผมแต่ก่อนผมเคยอ้วน ผมเคยไปเข้าห้องน้ำมายาก ไอ้ลำบากไอ้ลำบากที่ว่าตามวัดบางบางวัดนี่ห้องน้ำเนี่ยไม่มีคนอ้วนคนแก่บางทีคนป่วยไปไปนั่งในห้องน้ำเนี่ยนั่งยากไปนั่ง
อ๋อ อืม
ตามวัดเนี่ย
โอทิศพันธ์นี่ต้องไปลดน้ำหนักแล้วจะได้ไม่ต้องอ้วนนะ
<laughs> แต่ก่อนผมอ้วนผมอ้วนแล้วผมเข้าห้องน้ำแต่ละทียาก
อืม
ยากมากเลย
ครับ
ต้องไปแถวศูนย์ราชการเท่านั้นที่จะมีห้องน้ำให้ให้ได้ใช้สะดวกหน่อย
ครับ
ตามวัดตามโรงเรียนบางทีก็ยาก
ครับอ่ะโอเคครับ ก็ตามความรู้สึกของพี่แนงเนาะ
ครับ
ในถ้ำใครอยากมาก็มาได้กลัวจะหาไม่เจอนะครับมา
ครับ มาได้มานั่งปฏิบัติธรรมมานั่งสมาธิเอาเลขเอาหวย อันนี้ตามใจชอบเลยผมผมไม่หวงไม่ไม่ว่าอะไร มานั่งดูเลขตามหินตามอะไรเงี้ย
เห็นเห็นแม่ชีก็อยากมา
แต่ใครจะอยากมา
เอาพี่แนงเข้าถ้ำบ้างอย่าง
เข้าเลยครับ
เป็นไงบ้างครับข้างในเป็นไงบ้างอะ
ก็ยังปกติเหมือนเดิม
เห็นตัวเลขไหมเข้าไป
งวดนั้นเห็นเจ็ดตัวเดียว ที่ออกมาออกสามเจ็ดอะไรนั้น เห็นเจ็ดตัวเดียว
อืมแต่งวดนี้ยังยังไม่ได้เข้าไหม
งวดนี้ยังไม่เข้า เข้าแต่ก่อนงวดก่อนนู้นเข้าเข้าไปไหว้หลังออกพรรษานั่นแหละก็เข้าไปไหว้ไปยกครู ไปยกขันห้าขันแปดไปไหว้ไปนั่งสมาธิด้วย เข้าไปนั่งสมาธิสองครั้งแล้ว
ครับอ่ะ
สองครั้ง
ก็รอปูคำแสนมาเนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ
ครับ
ก็จะมาตามต่องวดนะครับฝันครั้งนี้อาจจะฝันเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวเรามารอตามอีกเนาะ
ครับ เพราะว่านี่หวยมันเพิ่งเพิ่งออกด้วย <chuckles>
เพิ่งออกเนาะ ครับ รอตามความฝันพี่เนงต่ออีกนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะพี่เนงเนาะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากนะครับที่
ครับ
มาทีไรก็ดึกทุกทีนะครับ วันนี้ครับ
<laughs>
ขอบคุณพี่แนงมากนะครับผมครับครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ลำลากันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมืดๆในถ้ำพาตันถ้ำกบนะครับตามที่พี่แนงบอกนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็เราจะตามความฝัน